สิบห้านาทีถึง
ไอ้ยิมเฮ้ยเกือบตกแล้วมึงอะ
นาฬิกา
ไอ้เหี้ยกูเกือบตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูกะจะต่อยเล่นๆไม่แต่เกือบตายเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเกือบกูเกือบตายไอ้เหี้ย
แม่งแม่ง
ไอ้เหี้ยยีเกือบฆ่ากู เฮ้ย
เดี๋ยว
สติ๊กตก
มันต้องมันต้องยังไงวะมันต้องเอาน้ำไหลครึ่งเดียวใช่ไหม อุ้ยเหี้ยเกือบตก
เออ เอ้ย
แม่งมีหลุมตรงนี้เหี้ยนี่ด้วย
เอ้ย เนี่ยเนี่ยน้ำน้ำน้ำช็อกเนี่ย
เอาน้ำ อ่าทุบปุ๊บแล้วเอาลาวา
เออ
อ๋อมันแลกเป็นหินได้มันเอาไม้มา
แล้วลาวาแล้ว
เออนี่
แลก
เออ
นี่
ไอ้เกือบไรเหี้ยเป็น obsidian มาฮาเลยนะมึงไอ้เหี้ย
เออฮาเลยยอมซีเดียจบข่าวเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยมึงเอาต้นไม้มาปลูกแบบนี้ได้
เอา crafting table เดี๋ยวกู craft คนเดียวพอ crafting กู craft คนเดียวพอ
ตายไปดิ
ไม่ต้อง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ต้อง craft มามา crafting อ่ะ
เอาไม้ได้ดิวะ
อ่ะกูได้ crafting อันหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดเอาปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ เอาเฮ้ยมึงจะ craft ซ้ำกูทำเหี้ยอะไรกูบอกว่ากู craft crafting แล้วเฮ้ย
เดี๋ยวได้ไอ้เหี้ยเปลืองไม้ชิบหาย
เออไอโซ่แม่ง มึงขุดมาเลยเดี๋ยวกูต่อไปต่อต่อไปบล็อกอื่นต่อไปกล่องอื่น
ถ้ากูตกอ่ะฮากว่า
เฮ้ยมันมันมันไม่ออกไงไอ้เหี้ยเนี่ย
มันไม่ล่วงด้วยเว้ยมันมันไม่อะไรสักอย่างเลยอ่ะมันนั่งเอ๋อเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ตีไม่เข้าด้วย
โอ้ยเฮ้ยจะตายอีก
ไอ้เหี้ยกดผิด
คลิปคลิปนี้กูต้องมี intro ไหมต้องแบบว่า เปิดเพลงก็ตืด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 
เฮ้ย เออเพื่อนอะ
มึงมึงตัดเลยมึงมึงมึงแรกมึง
กูกูมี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 
ขอขอสองอันขอสองอัน
ท้าดาบมากูร้องเลยนะเหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเฮียโทษ
ขอขอนะสองสามอันขอนะสาม
มีบล็อกไหมมีบล็อกให้ยืมไหม
ศูนย์ บล็อก เฮ้ย เฮ้ยกระโดดถึงปะวะ ไอ้เหี้ยไอ้มึงเปิดเฮ้ยเหี้ยไอ้ยิงกูตกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ยี่ ยี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง โอ้
เอ้าไอ้โอ้จบแล้วไอ้เหี้ย
กูก็ กูก็เสือกกระโดดพร้อมมึงเป๊ะเลยไอ้เหี้ยกูตกอีกแล้ว
เฮ้ยได้ได้ที่นอนแล้วได้ที่นอนแล้วได้ที่นอนแล้ว
เฮ้ยมึงเอาน้ำมึงมึงจะเพิ่งเอาน้ำออกมึงจะเพิ่งเอาน้ำออก
ไอ้
มึงเอาน้ำลงมาก่อนมึงเอามารับกูก่อนเลย เออเออเออนี่นี่เอามึงจะลบน้ำออกทำไม
อ๋อไอ้นี่ไม่ตายเหรอไม่ตาย
กูอยู่กูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่าง
มีของไหมมีของไหม
มีมีมันมีมันมีแค่มันมีแค่ pumpkin seed กับไอ้เนี่ย
ใต้คือคือเหมือนเหมือนว่าใน map เนี้ยใต้ใต้ใต้
ต้นไม้
map อะมันจะมีชาวบ้านให้แลกของได้อยู่อะมึงต่อบล็อกให้กูหน่อยเฮ้ยมึงต่อบล็อกด้วย
ไม่ต้อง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 ประหยัด
เออเออเออแค่นี้ โอ้เมื่อกี้ เมื่อกี้เกือบตกแล้วกูกูตกตกไปนี่กูกูมีหินอยู่สามสิบบล็อกในตัวกูอะตกไปนี่ร้องเลยนะ
นี่ได้อีกแล้วได้อีกแล้วเทคนิคโปรทิกเทคนิคโปรทิก
นี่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 
โอ้เชี่ยอะไรจะตายห่ากันอยู่แล้วเนี่ย
นี่กูกูคอร์รัปชันแล้วกูคอร์รัปชันเอาหินคุณภาพต่ำมาแล้วเฮ้ยกูตกอีกแล้วเฮ้ยเฮีย
เป็นลาวาหายไหม
ไอ้เฮียกูตกแล้วกูมีหินอยู่หกสิบสี่อันน่ะเฮ้ย
โอ้โห
โอ้จบแล้วแม่ แป๊บนึงกูกินข้าวก่อนกูหิวแล้ว ไม่ไม่ถึงหิว โอ ซี นะหิวในชีวิตจริงอะ
ดูด้านล่างมีหินเยอะมาก
เดี๋ยว
หิวโอซี
อ่ะ
ไอ้นั้นทำแบบคนปกติก็ทำกันได้ไหม มีไม้ไหมเนี่ยอยากได้ไม้อ่ะไม่มีไม่มีที่ขุดเลยตอนนี้
มีแต่หินแล้วมีแต่หินแล้วเนี่ยทำไมมันไม่โตอ่ะ
นั่นดิมันไม่มีน้ำมันต้องการน้ำเหรอวะเอ้ย มึงก็ roleplay เกินในแค่ต้นไม้เนี่ยแล้วมึงเอาเราเอาน้ำมาวางนี่เผื่อแม่งโตเฮียว่าน้ำแม่ง roleplay แน่เลยเฮีย
เออ
ปีนก่อนขอปีนก่อน
มึงอุดเหอะมึงอุด
เชื่อเชื่อกูเชื่อกูไอ้เฮียแม่งแม่ง roleplay ไอ้เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮียมาเฮียอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวชาวบ้านตายเฮีย
อ่า
อุ้ยเกือบตกไอ้เฮียดูดูดูเผื่อเผื่อเผื่อแม่ง
เนี่ยเนี่ยดู
roleplay จริงไอ้เฮีย
กูรู้แล้วรู้แล้วไอ้ยิมแม่งไม่โตเพราะอะไรรู้ไหม เราต้องเอาหินสามสิบสองก้อนมาแลก
เอาได้
bone meal สี่อันในไอ้ชาวบ้านอันนี้เว้ย เนี่ย genius ทุกอย่างที่หนังผีห้ามทำไอ้เหี้ย
มึงก็ไปแลกเลย จริง
ลาวาเนี่ยลาวาอยู่ในนี้ใช่ไหมไอ้เหี้ยลาวาแล้วเรา
เออเอาอยู่ในนั้น
เรามีลาวาถังเดียวด้วยไอ้เหี้ยแล้ว
เออ อ่ารอดไอ้อีกระวังตาย
โอ้โหกูว่าแล้ว
ว่าแล้ว
ตายปิด
โอ้ยเอาเอา sapling นี่ sapling อันเนี้ยไม้เนี้ย sapling คุ้ม
เชี่ยมีค้างคาวด้วยว่ะสไปเดอร์แมนอ่ะมึงดูดิพี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนจะได้ควงแขนเป็นแฟนของเธอ
เออ
ทั้งคามันแบทนี่เหรอ
อ่ะเออ
คามันแบทแมนนี่เหรอลอกวอล์ก
เออเป็นเฮ้ยเฮ้ยใครยิงอ่ะ
เฮ้ยกูโดนยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย sniper เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงไหนอะ
ใครยิงเฮ้ยใครยิงเฮ้ย มันอยู่ไหน
sniper มีนายอะเมื่อกี้ ข้างล่างเหรอ
มันอยู่ไหนวะ
ไหนที่ที่มีน่ะไม่เห็นมีเลย
ข้างล่าง
ใครใครยิงขึ้นมาวะ
อ๋อด้านล่างด้านล่างสเกล
ข้างล่างข้างล่างข้าง
อ๋อ
ด้านล่าง
ล่างข้างล่างนี่ไง
อยู่ข้างล่างอยู่
sniper มีนาย
โอ้โหโอ้เฮียแม่งมีเต็มเลยมี
โอ้โหนี่ไง
creeper มีเฮีย
เทคนิคเทคนิคเทคนิค pro player มึงอะไอ้เหี้ย monster เต็มเลยสัตว์ ฮัลโหลไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะตรงเนี้ย
คือว่าเราไปที่เราเราต่อเยอะๆดีกว่า
แป๊บนึงนะ มึงอุดอุดข้าง
ยิมว่าเรา
อุ้ย
อ๋อสไน
ต่อเยอะ
อุ้ยอุ้ยกูตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้า
ยิงขึ้นมาเอ้า เอ้ามึง อุดเหอะกูว่ามึงอุดเลยมึงอุดเลยจบ
เอากูโดนอะไรเอ้ยกูจะไปแก้ข้างล่างกันเลย
อุดเลยเฮียไม่ไม่เอาละ
ไม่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 เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปแก้ข้างล่างให้ไงไอ้เหี้ยแต่ว่ากูโดน sniper ยิงอะ
ไอ้ตอนนี้เอาหินไปทำอะไรกันอ่ะตอนนี้เองเอาหินไปทำอะไร นัก infinity เหรอ เออนัก infinity นั่นคุ้มกว่า
คุ้มกว่าคุ้มกว่าทำบ่อได้ดีอยู่
ขอล็อกเพจนี่นะ
เฮ้ยแล้วมันขุดมันเป็นลงลาวาหมดคือเฮียอะไรเนี่ยหินเฮียเนี่ย